หลุดแผนแคมเปญทำลายลิซ่าจาก HYBE หนึ่ง ไม่ต่อสัญญาเพราะข่าวเดท สอง เพราะเป็นคนไทยจึงไม่แปลกใจที่ไปเต้นแก้ผ้าหาเงินที่ Crazy Horse สาม โกงผลโหวตจนได้ Best K-pop จาก เอ็ม ที วี สี่ มี เอฟ ซี แค่ในอาเซียนเท่านั้น ห้า มี เอฟ ซี โกงโหวต จี เอ็ม พี หก จ้างนักข่าวเขียนข่าวปลอมเพื่อทำลายชื่อเสียง เมามอยนอกเรื่อง มันอุมันอ่อมมันไม่ได้เลยอ่ะเขาอิจฉาเข้าใจ ไม่ชอบเข้าใจทำไมต้องทำร้ายกันนะลิซ่าไปทำอะไรให้เหรอมันเกินหน้าเกินตามันดังเกินจนหน้าหมันเขี้ยวจะต้องมาหยิกหลังอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเอาจริงมันเสลอมากค่าย HYBE เป็นค่ายที่เอาจริงมาแรงมากในปีนี้ต้องยอมเพราะเขาจะมีแนวเพลงใหม่ๆมีวงใหม่ๆออกมาเยอะแล้วไม่แปลกอะเพลงดีแต่ไม่คิดว่ามีแผนอะไรสกปรกสกปรกอย่างเงี้ยออกมาทำลายชื่อเสียงแบบเละอะทำไมต้องมาทำลายคนอื่นในด้านอย่างนี้เนยสงสัยมานานแล้วเอาจริงเนยสงสัยมานานว่าแอนตี้หนึ่งคนเนี่ยมันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้ขนาดนี้เลยเหรอก่อนหน้านี้นะแบบว่าสร้างข่าวมาแล้วมันกระจายข่าวได้ไวมากตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยหรือเป็นเพราะพวก เอฟ ซี นี่แหละพวกเรานี่แหละคือเป็นตัวกระจายข่าวที่ลบๆของลิซ่าให้มันไวขึ้นกว่าเดิมคือเป็นคนจุดเชื้อหรือเปล่าเฉลยโป๊ะเป๊ะเลยอะมันมีตัวการใหญ่สำคัญมากแล้วเขาเป็นค่ายใหญ่เงินเขาถึงเขาทำอะไรแล้วมันทำได้เลยทันทีมันก็เลยน่ากลัวมากอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแต่ดีมากที่มันถูกเปิดเผยออกมาถ้ามันโดนปิดโดนซ่อนเร้นข้างหลังเราก็จะไม่รู้เลยว่าใครว่าเป็นคนทำอะไรอย่างนี้ได้มันมันไม่มีคำจะพูดอ่ะมันคือสิ่งที่น่าเศร้ามากของวงการ K-pop การที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนทำเป็นแคมเปญขนาดนี้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากของวงการ K-pop นะที่จะทำลายชื่อเสียงของคนคนหนึ่งที่พยายามมาทั้งชีวิตเพื่อสิ่งนี้เอาจริงๆถ้าอยากดังแบบลิซ่านะลิซ่าไม่ใส่หน้ากากลิซ่าไม่ได้มีแค่เปลือกเขามีความสามารถนะสิ่งที่เกาหลีศิลปินเกาหลีทำแบบลิซ่าไม่ได้คือเขามี inner และความน่ารักอยู่ในตัวอยู่ในคนคนเดียวทำให้เขาจะเซ็กซี่ยังไงเขาก็กลับมาน่ารักได้จะเท่ก็น่ารักได้คือทุกอย่างมันกลมมากๆในตัวลิซ่ามันคือสิ่งที่ก๊อปปี้ไม่ได้มันเจ็บปวดแทนลิซ่ามากเพราะว่าไปดูเบื้องหลังของลิซ่ากว่าจะมาเป็นวันนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เขากว่าจะสู้เขาแค่เป็นเด็กธรรมดาที่ต้องแข่งขันในค่ายที่แบบมีแต่คนเก่งๆอย่างนั้นนะมันก็ยากพอแรงแล้วนะแล้วนี่ลิซ่าเป็นคนไทยที่ต้องไปฝึกภาษาต้องโดนเหยียดเชื้อชาติโดนสารพัดโดนกดดันมันต้องเก่งกว่าคนอื่นอีกเท่าหนึ่งอะเพื่อจะให้คนเขาเห็นให้คนเขามองเข้าใจไหมเพื่อนๆมันยากมากกว่าคนปกติที่แค่เก่งมันก็พอแล้วอะแต่ลิซ่าต้องมีมากกว่าคนอื่นเพื่อจะโดดเด่นกว่าคนอื่นเพื่อจะให้คนอื่นเห็นอะพยายามมากๆแล้วมาเจออะไรอย่างเงี้ยมาเจอการสาดโคลนมาเจอการใส่ร้ายอะไรจากคนใหญ่คนโตอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์มากๆโชคดีมากๆที่ลิซ่ามีลิลลี่มีแฟนคลับที่รักลิซ่าในตัวลิซ่ามากๆคอย support ใครทำร้ายเราก็คอยปกป้องลิซ่าแล้วก็มีครอบครัวลิซ่าที่ให้ความรักมีเพื่อนลิซ่าที่ให้ความรักโชคดีตรงนี้มากๆถ้าอย่างนั้นนะสงสารลิซ่ามากว่าต้องมาเจออะไรอย่างนี้อันนี้จะเป็นความรู้สึกอะไรล้วนๆเลยแบบรู้สึกล้วนๆพูดอะไรก็พูดออกไปนะเพื่อนๆอาจจะไม่โอเคอะไรก็ ตามนั้นอ่านแล้วดูข่าวสองสามวันแล้วไม่โอเคอะกับสิ่งที่เขาทำแล้วเขาไม่ออกมาขอโทษเป็นจริงเป็นจังสักทีเข้าใจได้ว่าทำไมไม่ขอโทษนะถ้าออกมาขอโทษมันจะกลายเป็นยอมรับเลยว่าเอ้ยฉันเองนี่แหละค่ายฉันเองนี่แหละเป็นคนทำเขาก็เลยไม่ออกมาไงใช่ไหมมันก็เลยอย่างนี้แหละเขาน่าจะปล่อยให้ข่าวจางไปจางหายไปโทษทีนะมาเล่นกับใครไม่ไม่เล่นนะมาเล่นกับลิลลี่อะเนาะมันไม่ได้ไงเราต้องทวงไงทวงคำขอโทษทวงทุกอย่างที่เสียไปแต่เอาจริงๆอะไอ้ Crazy Hot อะไรมาทำลายลิซ่าไม่ได้เลยอะ Crazy Hot เนี่ยเป็นอะไรที่เอาจริงๆเลยรู้สึกว่าชอบมากชอบที่ลิซ่ากล้าทำอะไรก็ได้เอาจริงๆกับคนศิลปินในประเทศเกาหลียังไม่กล้าจะทำเลยอะคือคนที่มีหุ่นดีขนาดนี้คุณจะให้เขาไปโชว์เปลื้องผ้าหรือว่าจริงๆมันไม่ใช่เปลื้องผ้าด้วยซ้ำมันเป็นอะไรที่มัน art มากมันเป็นศิลปะมากอืมคนชั้นสูงเท่านั้นนะจึงจะเข้าใจในสิ่งนี้บอกเลยมันคือการที่เปิดโลกมากที่ลิซ่ากล้าทำชอบมากที่ลิซ่าเลือกที่จะทำด้วยซ้ำ support ด้วยซ้ำว่าที่จะทำสิ่งนี้คนเรามันมีหุ่นดีเต้นลายที่ดีมีอะไรครบขนาดนี้แล้วเราจะไปโชว์ตอนไหนอะโชว์ในอายุ แปดสิบเก้าสิบเหรออายุคือลิซ่าคืออายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วเต็มบริบูรณ์แล้วโอ้โหสมควรที่จะทำอะไรก็ตามใจเขาเลยอะเขาอยากทำอะไรก็ควรปล่อยเขาไปเลยอะไม่ต้องมาบังคับเขาว่าอย่าแต่งตัวโป๊อย่าอะไรร่างกายเขาเขามีสิทธิ์ในตัวเองเขาเลือกได้ Crazy Hot น่าจะเป็นสิ่งที่ลิซ่าวางไว้ตั้งแต่แรกว่าลิซ่าจะมา step หนึ่ง สอง สามยังไง เห็นไหมสุดท้ายมันมารับกับ Victoria's Secret เราก็ไม่ไม่ตื่นไม่ตื่นเต้นขนาดนั้นที่จะเห็นลิซ่าแต่งแต่งชุดว่ายน้ำเข้าใจปะแล้วพักหลังของคอนเสิร์ตของ Blackpink อะลิซ่าก็จะไม่ใส่ไม่ใส่สเตย์ละโชว์ความเป็นตัวเองมันคือโชว์โชว์หนึ่งมันคือศิลปะในแบบหนึ่งบนเวทีเราสามารถแต่งตัวหรือทำอะไรก็ได้จริงๆอะแต่งตัวแบบไหนมันอยู่ขึ้นอยู่กับกาลเทศะเนยรู้สึกว่าลิซ่ารู้ว่าลิซ่าทำอะไรอยู่ไม่ต้องไปบังคับหรือไม่ต้องไปบอกเขาเพราะลิซ่ามีความเป็น artist แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมากใดๆคือไม่มีอะไรนอกจากรักลิซ่ามากขอให้ลิซ่าดังอีกอีกดังขึ้นขึ้นไปอีกไม่มีมารตัวไหนมาขวางกันและนี่เชื่อว่ามารตัวไหนก็ไม่สามารถขวางลิซ่าได้แล้วเพราะว่าลิซ่ามีแฟนคลับที่แน่นหนาและแพร่กระจายไปอีกเยอะมากยิ่งข่าวแย่อีอันเนี้ยอีค่าย HYBE ทำลายลิซ่าเนี่ยโอ้โหออกมานี่เจอเลยแล้วยิ่งแบบอ๋อเราจับตัวสำคัญได้ละว่าใครมันเป็นคนมาปล่อยให้แบบจีนเกลียดลิซ่านู่นเกลียดลิซ่าพอลิซ่าไปซี Crazy Hot พอลิซ่ามีเดทกับหนุ่มต่างๆนานาอะไรต่างๆนานาที่มันทำร้ายอ่ะมันทำร้ายลิซ่าไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าลิซ่าทำตัวดีตลอดลิซ่าเป็นตัวเองตลอดนี่ว่าเสน่ห์ของลิซ่าคือเขาจะเป็นตัวเองตลอดเลยเวลาอยู่กับแฟนคลับหรือว่าเวลาอยู่สัมภาษณ์หรือเวลาอะไรเขาจะมีความเป็นตัวเองแล้วเขาก็เป็นอย่างนั้นอะตัวจริงเขาก็เป็นแบบนั้นอะเออเขาก็น่ารักแบบนั้นอะเขาไม่ได้แบบหน้าม่านน่ารักแต่ข้างหลังเขาก็ อะไรอย่างเงี้ยเขาตัวจริงเขาน่ารักแล้วก็ใครก็รักเขาแล้วอะไรข่าวต่างๆนั่นอะถ้ามันทำลายได้มันทำลายได้ไปนานแล้วพูดพูดได้ปะคือถ้ามันโดนขุดหรือโดนอะไรอะลิซ่าไม่สามารถมาได้ขนาดนี้เพราะว่าลิซ่ามันไม่ไม่มีอะไรให้จะขุดนอกจากมีอะไรให้แบบสูงขึ้นไปลิซ่ามีอะไรแต่เยินยอยิ่งดูประวัติยิ่งรู้สึกน่าสรรเสริญผู้หญิงคนนี้มากเป็นผู้หญิงที่คือน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างในทุกๆอย่างความพยายามความตั้งใจ นิสัยน่ารัก รักตัวลิซ่ามากแล้วจะ support ลิซ่าตลอดไป ใครรักช่องนี้ใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะติดตามลิซ่าตลอดไปเลย เออเพิ่งสร้างมาเดือนกว่าๆ ขอบคุณสำหรับ เจ็ดพัน subscribe มากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณครับ